แพรวพราว แสงทองตอบแล้วกระแสลือตั้งท้อง ห้า สัปดาห์จริงไหม หลังซันคุกเข่าขอแต่งงานค่ะ แพรวพราวแจ้งแล้วค่ะกระแสข่าวลือตั้งท้อง ห้า สัปดาห์จริงหรือไม่ หลังซันคุกเข่าขอแต่งงาน แฟนปู่ย่าออกมาอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณที่ใส่ใจแพรวพราวแสงทอง แจ้งแล้วกระแสลือตั้งท้อง ห้า สัปดาห์จริงหรือไม่หลังจากที่คุกเข่าหมอลำสาวคนดังแต่งงานสุดฮือฮาสำหรับนักร้องหนุ่มซันไมค์ทองคำหรือซันวงศธรคู่จิ้นแพรวพราวหมอลำสาวชื่อดังจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่ชีวิตแล้วล่าสุดแพรวพราวได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กพันธนันท์ทศรักษาโดยได้ลงภาพกับแฟนหนุ่มซันและเผยถึงกระแสลือตั้งท้องได้ว่าล่าสุดข่าวลือท้อง ห้า สัปดาห์ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดีขอบคุณที่ใส่ใจถ้าท้องแล้วจะรีบบอกทันทีเลยนะเตงโดยคอมเมนต์รอถ้าเป็นจริงพร้อมเลี้ยงหลานไม่ว่าจะเป็นอยากเห็นหน้าหลานคนที่สามแล้วจ้าคอยพร้อมเลี้ยงหลานจ้าแม่อยากเห็นสันน้อยท้องคือเขาว่านั่นแหละค่ะ